สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบพามาเยี่ยมชมนะครับฝูงวัวของหมวดมิตรนะครับ หรือหมวดวิทย์นะครับ พี่น้อง เราซื้อหมวดมิตรนะครับ พี่น้องบ่าวม็อบเอิ้นผิดมาตลอดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องห่างหายกันไปน่าจะปีนะครับสำหรับ ฝูงนี้นะครับ งัวกำลังมานะพี่น้องหกหาโมงครึ่งนะครับ มื้อนี้วันที่สิบสองนะพี่น้องกำลังสิมากินน้ำนะครับเนี่ย กินน้ำเข้าคอกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ <coughs> ห่างหายกันไปโดนนะครับ พี่น้อง คิดฮอดนะครับบ่าวม็อบโทรมาหาเราหลายเทื่อแล้วนะครับ แล้วก็ ช่วงหน้าฝนว่าสิมากับฝนตกนะครับ เขาบ่ได้นะครับ มันจืดนะครับ นี่ครับงัวกำลังมานะพี่น้อง กะเบิ้งบรรยากาศไปก่อนนะครับ พี่น้อง ผมถามแล้วแล้วนะครับ ช่วงนี้บ้านมีเปิดนะครับ <laughs> คนซื้อไปหลายแล้วนะครับ พี่น้อง คนซื้อไปหลายนะครับ ปีที่แล้วนะครับก่อนสงกรานต์ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์นะครับ ก็เลยยังบ่หลายนะพี่น้องกำลังเพาะอีกนะครับ น่าจะ เปิดย่ำใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิติดตามลงคลิปให้ พี่น้องได้ชมนะครับพี่น้อง อี พี นี้กับเบิ้งบรรยากาศนะครับ ไปนะครับ นี่นะพี่น้อง โอ้เขาคอกเลยนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆคอกครับพี่น้องโอ้งัว สมบูรณ์นะพี่น้องบ่ถือว่า จอยนะครับ บ่รู้ว่ายังจักโตนะครับพี่น้อง ยางว่าขี้ฝุ่นไงง่องเลยนะครับ นี่นะครับ พอคุ้มฝูงนะพี่น้อง ตัวนี้ใจลูกดีนะครับ บ่ามันเลือดลอยนะครับ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ แมนกันสิเป็นตัวยูนะพี่น้อง เป็นสัญลักษณ์ที่ตีไว้นะครับ นี่นะครับ ไงง่องเลยนะครับพี่น้อง โอ้อีกตัวหนึ่งนะครับ
นี่ไก่แล้วเนี่ย
ไก่คลอดแล้วนะครับพี่น้อง
น่ากลัววันสองวันแล้วมั้งเนาะ
ครับน่าจะวันสองวันนะพี่น้องถ่ายบุ๋มแล้วนะครับ ท้องบักไงนะครับ เหลือประมาณกี่ตัวครับหมวดครับ
ร้อยยี่สิบได้
ร้อยยี่สิบนะครับพี่น้อง รวมทั้งหมดนะครับ
ตัวเล็กตัวน้อยดิ
ตัวเล็กตัวน้อย เมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่าครับที่เหลือหกสิบตัวครับ ขนาด <laughs> ขายไปนะพี่น้องขั้นบ่ขายไปนี่สองร้อยสามร้อยแล้วนะครับ ขายทุกปีนะครับ ตอนนั้นผมมาบางสองปีที่แล้วเหลือแม่อยู่หกสิบตัวนะครับพี่น้อง พี แอล
แอล พี
แอล พี เหรอครับ
ลำพญากลาง
อ๋อลำพญากลางนะครับพี่น้องขั้น พี แอล ของอาจารย์สำลิด
อันนี้ แอล พี ของลำพญากลาง
แอล พี นะครับพี่น้องพอลำพญากลางใช่ตัวที่เอามาตอนนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่
อู้ใหญ่เป็นนุ่มแล้วครับพี่น้อง ตอนนั้นเอามาตัวเล็กๆมองยังไงก็
เนี่ย
<laughs> ยังไม่
นี่
ออกลายยังไม่สวย
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นะครับพี่น้อง โอ้พอดีจะมาแทนตัวนี้นะครับ
จะจะแทนตัวนี้
แทนตัวนี้ตัวนี้ใกล้ปลดระวางยังครับ
ใกล้แล้ว
มีคนจองยังครับเนี่ย
ยัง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 ไม่มีคนจอง
เดี๋ยว ผู้ใดสนใจใครโทรมานะครับ
ให้ลูกสวยด้วย
ให้ลูกสวยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม เสียบไม้จักบึดนะครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้กำลังจะขึ้นแทน
ตัวนี้ตัวข้างใต้นี่นะครับพี่น้อง มาตอนวังหันยัง บ่ทันเป็นบ่าวเทียนะครับพี่น้องเป็นนุ่มน้อยอยู่นะครับ ยังเบิ่งส่งบ่ออกอยู่ ไปเดี๋ยวผมติดไม้ก่อนนะครับพี่น้องสิได้ ผู้ใดอยากได้พอพันธุ์เดี๋ยวผมสิถามให้นะครับ ว่าปลดตอนใดนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผู้ปลดระว่างนะครับบ่บ่เป็นตัวนี้นะครับพี่น้องตัวข้างหลังนะครับ
อาจารย์
ตัวนี้ผลงานดีนะครับ
วัวหกปี
ว่าหกปีนะพี่น้อง ปลดระว่างกะประมาณอีก กี่
ปีเนี่ย
อีกปีหนึ่ง
อีกทับอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ
อีกรุ่นหนึ่ง
เราก็ กลัวจะทับ
จะทับลูกนะครับพี่น้องต้องปลดออกนะครับ
ลูกแล้ว ต้องเอาต้องเอาตัวนี้ไว้
ก็ประมาณเก้าหมื่นนะพี่น้อง เก้าหมื่นเก้าหมื่นนิดๆนะครับโทรมาคุยกันเดี๋ยวผมให้เบอร์ผู้หมวดแล้วไปนะครับ ผู้ใดที่มาจอง
ดีดีไม่ดีก็ต้องขายไอ้นี่อีก เพราะไอ้นี่
อ๋อหรือตัวนี้ เอาบ่เนี่ยนะพี่น้องอาจจะตัวนี้ก็อาจจะขายนะครับ
ว่าผมซื้อไอ้ตัวนี้มาใหม่
อ๋อเพราะว่าซื้อมาตัวใหม่อีกนะครับเดี๋ยว นี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับพี่น้อง
ลำพญากลางเหมือนกัน
ชุดเดียวกันไหมครับหรือมาทีหลังตัวนี้
มาที่หลัง
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
ตัวนี้มาที่หลัง
เพราะว่าจะ
จะอยากจะได้
ปรับไปทางแดง
อยากจะปรับ
<laughs>
จะปรับเป็นแดงมั่งแล้ว
ถ้าตัวเล็กก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
เงี้ยสักเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะพี่น้องงัวปีหกสองนะครับ ตัวน้อยนะครับ
หกสองเดือนห้า
หกสองเดือนหานะครับพี่น้อง เก้าปีนิดๆนะครับ
อยากอยากจะเอา
ตัวแดงไว้
ตัวแดงไว้
สิปรับเรื่องสีนะครับพี่น้อง ตัวแดงกันโอ้งามนะพี่น้อง
ซื้อมาเล็กๆก็ยังห้าหมื่นแล้วนะ
ครับตัวแดงนะครับ
ครับซื้อจากศูนย์นะลำพญากลาง
ก็ต้อง ตัวใดตัวหนึ่งนะครับต้องคัดไว้
ต้อง ต้อง น่าจะไอ้นี่ไว้แล้วล่ะ
<laughs> ก็มีสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกนะครับ
มีอีกตัวนะตัวขาว
ตัวขาวใช่ไหมครับที่มาคู่กับตัวนั้นไหมครับ
อ่าที่มาคู่กัน
เดี๋ยวอยู่ไหนนะครับพี่น้อง
ตัวขาว
ผู้ใดอยากได้
นี่นี่ นี่นี่
พ่อสายลำพญากลางนะพี่น้อง งัวลำพญากลางนี่ ที่ เขามาที่แรกมาพัฒนาเป็นลำพญากลางกับเป็นงัวนอกนะครับ นำเข้ามานะครับพี่น้อง นี่เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้โบโบดนะครับพี่น้อง
ไม่บด
ตัวนี้โบเท่าเอ้ยตัวนี้เท่าโบโบดแต่เงานะครับ
แต่ยาว แต่ยาว
ตอนนั้นมาหน่อยๆนะครับพี่น้อง มาหน่อยๆนะครับ หันขึ้นครับ กดกดตรงนี้ครับ กดตรงนี้แล้วก็หนีบนะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่น
หกหมื่นนะครับตัวนี่นะครับโอ้ไข่สวยนะครับพี่น้อง ปีปีหกสามเหมือนกันไหมครับ
สวย ไอ้ไอ้นี่หกหกสาม
ว่าเชื่องนะครับนี่
หกสามเดือน เดือนเดือนเดือนสี่
เดือนสี่นะพี่น้อง
ปีหกสาม
เลขสี่อยู่ขาหน้า
ขาหน้า
โบเมนงัวเอียบนะครับพี่น้องเป็นเดือนนะครับอยู่ข้างหน้า
นี่วัวร้อย
<laughs> เลือดลอยนะครับมีใบนะครับ
มีใบของลำพญากลาง
ลำ ลำพญากลางนะพี่น้อง สายลำพญากลางขอดีก็คือใจลูกนิ่งนะครับ ให้ลูกค่อนข้างดีนะครับ
เขาพัฒนามานานแล้ว
ครับก็คือพัฒนามาโดดเลี้ยวนะครับ ไข่สวยนะพี่น้องให้เบิ้งเล็บแข้งขานะครับ ไปคุ้มฝูง
ดูไข่เลย
ใครสวยนะครับ
เข้า เข้ากันเป๊ะ
เท่ากัน
ลึงก็
ทอกัน
ลึงก็พอดี
ลึงโบยันนะครับพี่น้อง นี่คือคัดมาแล้วนะครับ ก็ถ้าซื้อไปไปทับสัก สองสามปี ขายยังไงก็ไม่ทิ้งหกหมื่น <laughs> นะครับพี่น้อง พี่น้องก็ที่ได้ทับงัวฟรีนะครับ ขายก็ยังได้ทุนขึ้นอีกนะครับ พี่น้องเพอๆได้เจ็ดแปดหมื่นนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ไปเรื่อยนะครับ พี่น้องนี่คือข้อดีนะครับ การซื้อพ่อคุ้มฝูงราคานี้นะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เขา
นี่นะครับ จะแยกเข้าคอกแล้วครับ
จะเอาไอ้ตัวไอ้ตัว
แม่
ตัวแม่
อ๋อแม่ตัวที่เพิ่งคลอดเข้าไปนะครับ
ใช่เข้าแล้ว
นี่นะครับพี่น้อง
เนี่ยเมื่อ
ตัว
เมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วอย่างเงี้ยที่ขายไปหกหมื่นที่ว่าพอนมลงอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
นมลงเงี้ยขายหก
หกหมื่นนะครับ รุ่นนี้ปีที่แล้วนะครับ พี่น้องบ่แม่นเปิดมื้อนี้นะครับ
นมนม นมลง
<laughs> โอ้อันนี้มันใหญ่แล้วเนี่ยครับ
ครับ
จะคลอดแล้วมั้งครับเนี่ย
จะคลอดแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่มีขาย
อย่างอย่าง
<laughs>
เออเปิดก็ต้องเปิดรุ่นนี้ที่
รุ่นต่อไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมมาติดตามให้นะครับพี่น้อง
มา
คันขายเดี๋ยวผมที่มาทายให้เบิ้งนะครับ
ครับ
เพราะว่า
อืมต่อต่อไปรุ่นนู้นมันเยอะนะรุ่น
อ๋อครับ
รุ่น
รุ่นสาว รุ่นขวบนิดๆไหมครับ
เออขวบยังพอดีขวบเพิ่งเพิ่งออกน้องอ่ะ
อ๋อ วัวเพิ่งได้น้องนะครับ พี่น้อง
เนี่ยรุ่นนี้มันจะเยอะ
โอ้นี่นี่รุ่นนี้สีหลายนะพี่น้อง
เพิ่งได้น้อง
รอให้ท้องก่อนไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
รอให้มันนางใหญ่หน่อย
ใหญ่กว่านี้หน่อย
ครับ
ก็ได้ราคา
ได้ราคาอีกหน่อย
รอหน้าฝนครับพี่น้อง ได้กินหญ้าอิ่มๆนี่
โน่นโน่นโน่น
นี่เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ
หลายตัว
อู้รุ่นนี้งามนะพี่น้อง เป็นลูกตัวดำนี่ไหมครับ
ลูกไอ้ตัวดำหมดเลย
อู้นี่นะครับ พี่น้องโบส
เนี่ยเนี่ยพอพอรุ่นนี้จะทับอ่ะผมก็ต้องขาย
โอ้รุ่นนี้คือลูก
วัวรุ่นเนี้ย ลูกหมดเลย
ลูกเขานะพี่น้อง อู้งามนะครับ เดี๋ยวติดตามไว้นะพี่น้อง มีมีผมผู้เดียวแหละเขามา <laughs> ว่าไทยนะครับ รุ่นนี้โบสอู้โบสงามเลยนะพี่น้อง
นี่เนี่ยลูกไอ้ตัวไอ้ตัวใหญ่
ครับ โอ้แข้งขานะพี่น้องโบสอย่างงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกนะพี่น้อง รุ่นต่อไปนะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เป็นสาวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวนี้ที่เด็ดนะครับเนี่ย ตัวเนี้ย ผมว่างามเลยนะครับ รุ่นนี้กี่ตัวครับ
สิบตัวได้
สิบตัวได้นะครับพี่น้องเนี่ย
แต่มีโบทมั่งไม่โบทมั่งนะ
ครับผมราคาก็ต้องแล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตัว
นี่นะครับพี่น้อง ราคาเดี๋ยว ถึงตอนเปิดก่อนนะครับ
ครับอย่างรุ่นเนี้ย
มันมันหลายตัวนะครับ
มันก็ท้องนะ ดู
อ๋อรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ท้องนะครับนี่ โอ้สวยนะพี่น้องรุ่นเนี่ย รุ่นเล็กๆอย่างนี้ก็ ลูกตัวนี้หมดเลยไหมครับ
ลูกนี่หมดเลยตอนนี้เนี่ย
โอ้ให้ลูกงามนะพี่น้อง
ออกมา แดงๆอย่างนั้นเลย
ให้ลูกงาม
ถ้าแม่ถ้าแม่โบ๊ทหรือ
ถ้าแม่มีโบ๊ท
แม่ มีโบ๊ทหรือแม่แดงหน่อยไปเลยแดงเลย
แดงเลยนะครับพี่น้อง สวยเลยนะครับเนี่ย
ดูลูก
โอ้ลูกแม่ผมสะอ่อนนะครับ นี่คือข้อดีการซื้อพ่อคุ้มฝูงไปนะครับพี่น้อง คือว่าวัวฝูงของหมวดเนี่ยไม่ไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลย
ลูก ไม่ยุ่งไม่ซื้อไม่ขายเอ้ยได้แต่ขายขายของตัวเอง
ขายแต่ของตัวเอง ไม่เคยซื้อที่อื่นมาปนขายนะครับพี่น้อง
ไม่ ไม่ซื้อ
ขายแต่ลูกเพาะนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ เรื่องโรคปลอดภัยแล้วก็เรื่องพ่อพันธุ์ผู้สิไปต่อกับเรื่องแทงติดต่อนี่ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะว่าทับแต่ของเจ้าของนะครับ แล้วก็เห็นผลงานนะครับ พี่น้อง บ่ต้องไปเสี่ยงว่าที่จ่ายลูกดีบ่ดีนะครับสำหรับพ่อพันธุ์นะครับ
ดูผลงาน
นี่มาเห็นได้เห็นผลงานเลยนะครับ เลี่ยมโตแข้งขานะครับ
อันนี้แม่ขาวนะเนี่ย
โอ้แม่แม่ขาว
แม่ขาวเนี่ยเดี๋ยวให้ลูก
ให้ลูกโบดเลยนะพี่น้องเส้นหลังตรงนะครับ โอ้สวยนะพี่น้อง ให้ลูกดีนะครับ แต่ผมพาเลาะรุ่นรุ่น รุ่นตัวผู้รุ่น มีปล่อยไหมครับ
เนี่ย
รุ่นผู้รุ่นหย่านมอ่ะ
มันมัน มันยังไม่มียานม
อ๋อรุ่นนี้ก็หลุดมาแล้วครับ
รุ่นนี้ ไอเนี่ยไอตัวนี้ปล่อยไว้เพราะแม่มันร้อย
อ๋อ
ก็เลยก็เลยเก็บไว้
ครับ
เก็บไว้ตัวเดียวนะรุ่นที่แล้ว
พ่อร้อยนะครับ
เนี่ยมาส้ม ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไหมครับ
ตัวนี้เปิด
ร้อยมีไม่ไม่ได้ทำใบ
ไม่ได้ทำใบ
แต่แม่เขาร้อย
แม่ร้อย
สายสายร้อยนะครับ
ครับ
อันนี้สายร้อยรู้กันนะพี่น้อง ผู้ใดอยากไปเฮ็ดพอคุ้มฝูงก็ถือหน้าติดตามนะครับ อายุถึงขวบยังครับเนี่ย น่าจะยังครับ
ไอ ไอตัวในคอกคือน้องน้องมันเพิ่งออกเมื่อวานนี้
อ๋อ ก็
น้องออกเมื่อวานมันมันออกวาเลนไทน์อ่ะมันชื่อวาเลนไทน์
อ๋อไอ้วาเลนไทน์
ไอวาเลนไทน์เนี่ย
ยังไม่ถึงปีนี่ครับ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
เดือนหน้านะครับพี่น้อง แสดงว่าคลอดมาได้ ยี่สิบกว่าวันไม่ถึงเดือนก็ผสม
น่ากลัวเพราะ
ปประมาณนั้นนะครับพี่น้อง
ที่จำได้คือมันชื่อวาเลนไทน์
ครับ นี่จำได้นะครับ
มันออกวาเลนไทน์
ผมมากก็จำได้นะครับ เพราะว่าผู้หมวดเราบอกอยู่นะครับ วาเลนไทน์เปิดไว้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้
สามหมื่น
สามหมื่นนะครับพี่น้อง ได้สายเลือดร้อยนะครับ แต่ว่าบบ่มีใบนะครับ
ไม่มีใบ
ก็ถือว่าคุ้มเกินเนื้อนิดหน่อย เอาไปทำพ่อก็ยังไงก็
เป็นพ่อฝูง
สี่ห้าหมื่นได้อยู่แล้วนะพี่น้อง เฮ็ดพอแล้วขายก็ยังได้สี่ห้าหมื่นอยู่นะครับ บ่หลุดดอกนะครับพี่น้องขายเนื้อก็ได้กำไรนะครับ
นี่ตัวเดียวเก็บไว้ตัวเดียว
โอ้
เนี่ยมันจะ ต่อไปพวกรุ่นนี้เนี่ยกว่าจะถึงที่หย่านม
โอ้ที่จะเป็นขายรุ่น
ก็ต้องรุ่น ครับมีหลายตัว
ไปชำขุน
เนี่ย
นะครับ
มีเป็นสิบ
ครับ จองไว้ได้ไหมครับเนี่ย
จองไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวคนมานั่นกันเรื่อย
เออคนมาถามเรื่อยนะครับพี่น้อง
เออเพราะเขาให้
แล้วแต่ให้ราคากัน
เขาให้ราคาเขาสอได้สองหมื่นผมก็ขายแล้วอะ
อ๋อ อยู่ที่อาจจะ
ไม่รู้ละ
สามสี่เดือนน่ะ ถ้าคุณให้สองหมื่นก็ขาย
เออ ผมก็ขายแล้ว
ครับ ก็คือเลี้ยงบ่ได้รออายุนะพี่น้อง รอสองหมื่น <laughs>
นั่นก็ นั่นก็เลี้ยงไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ได้
ครับ ครับ เพราะต้นทุนเราก็ มันก็เลี้ยงไปเรื่อยอยู่แล้วนะครับ
อืมต้นทุนเราไม่มีอ่ะเรากินหญ้าอย่างเดียว
ครับ สองโอ้ นี่อีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง ตัวนี้งามนะครับเนี่ย ยาวหนานะครับ ผมน่าจะหายไปประมาณปีได้มั้งครับคอกนี้
ไม่ถึง
ใช่ไหมครับ
เพราะไอ้วาเลนไทน์มันออกตอนตอนที่มาตอนนั้นนะ
ครับ ที่ไปอยู่ทุ่งตอนนั้นยังเห็นอยู่เลยครับ
เออ นั่นแหละ
ก็ประมาณมกรากุมภา ประมาณนี้แหละครับ หรือกุมภามีนา
<laughs>
เพราะว่าตอนนั้นว่าจะมาเปิดหลังเมษาหมดก่อนนะครับพี่น้อง
หมดอะมาใครมาก็
<laughs> ใครมาก็มาเฝ้าเลย
อืมพอถูก คุยกันถูกใจถูกราคาก็ขาย
นะครับพี่น้อง ว่าเกรดดีนะครับ เลือดสูงๆนะพี่น้อง ว้า ไม่ได้ไปอยู่สารคามผมมาดมเลย <laughs>
แม่มันให้อดนมเร็ว
ครับ
แม่ออกน้องเมื่อวานนี้เอง
อ๋อครับ โบสนะพี่น้องนี่ โบสเลยนะครับ ก้นโบสนะครับไข่ดำเครื่องใบนะครับ ลึงโบสนะครับ นี่คือโบสเข้มนะครับ พี่น้อง
เชื่อง
เชื่องพร้อมนะครับ
ไข่ดี
ไข่โอ้ไข่ทอกันนะพี่น้อง
อืมอืม
งัวเชื่องนะครับบ่ต้องห่วงนะครับอยู่นี่ โอ้เชื่องดีนะครับ สะออนนะครับพี่น้อง มาเจอน่าจะ สองสามปีแล้วมั้งครับผมมาเจอ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณสามปี สามปี กว่าๆนะครับ มาเจอได้บโดนกะขายไปเครื่องนึงเลยนะครับ
โอ้พอเจอลง YouTube ก็ขายดี
<laughs> บังเอิญนี่หลีนะพี่น้องผม
ขายครึ่งเลย
ผมลัดมาจากเขาลินแลครับเขาจินแลฝั่งนู้นนะครับ เข้ามาแล้วก็หลงมาทอบอมาห้วยครับ มาเจอลุงแกไล่ข้ามถนนพอดีครับ ขาย ไก่ผู้หมวดเกษียณปีไหนนะครับ
เกือบเจ็ดศูนย์นะประมาณ
เกือบเจ็ดศูนย์นะครับพี่น้อง อีกประมาณ สี่ห้าปี
สี่ห้าปี
จะไปเลี้ยงเลือดร้อยแล้วนะครับ
ไปแล้วซื้อซื้อที่ไว้ได้เยอะแล้ว
<laughs>
ยี่สิบกว่าไร่แล้วเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวไปทำฟาร์มเลี้ยงเลือดร้อย
มาจากเลือด มาจากวัวไล่ทุ่งเลยนะครับพี่น้อง
จากไร่ทุ่งสองสามตัว
สองสามตัว ผู้หมวดเล่าประวัติหน่อยครับ ตอนแรก
แรกๆเลี้ยงตัวเดียวมาฝากเพื่อนไว้
ๆ ครับ
ฝากเพื่อนไว้พอเพื่อนเขายุบฝูงไปเพื่อนเพื่อนเขาขายหมด
ครับ
ก็เลยซื้อเขาไว้สี่ห้าตัว
ครับ
ก็ของเราตัวหนึ่งรวมกัน
ครับ
ค่อยๆเลี้ยงมาเรื่อยมา
อืม ตั้งกี่ปีแล้วครับ
โอ้โหสิบกว่านะสิบห้าปีนะประมาณนี้เนี่ย
สิบห้าปีนะครับพี่น้อง
น่า ห้าปียี่สิบปี
สิบห้าปีได้ที่มีอยู่มีกินก็ถือว่า โอ้โห
ได้ที่ไว้ยี่สิบกว่าไร่แล้ว
ครับ อยู่แถวไหนครับ
อยู่สิงห์บุรีแต่ที่มันแพงนะสองแสนกว่าไร่ไร่ละนะ
สอง สองล้านกว่านะครับ
ไร่ละสองแสนกว่า
โอ้ก็ถือว่ามีกำลังนะครับพี่น้อง
สบายอ่ะอันนี้
จากวัวเลยใช่ไหมครับ
เลี้ยงวัวจะได้จากวัวอย่างเดียว
อืม ไม่ต้องมาถามนะครับพี่น้อง เงินเดือนทหาร <laughs>
เดือน
เอาตัวเองยังไม่รอดเลยนะครับ
หูดำหูดำทั้งหูเลยลูกลูกเขาอะ
นี่นะพี่น้อง ผมพามาเบิ่งอีกนะครับ ลูกพ่อนี่นะครับ อู้สวยนะครับเนี่ย อ่ะ ผมต้องได้แล้วครับ <laughs> ก่อนผู้หมวดเกษียณนี่ผมต้องได้ไปสักคู่ ต้องมาได้จักคู่นะครับพี่น้อง ไปเลี้ยง จอมจอมนะครับ เอฟ ซี จะฝากมาซื้อนี่ป้าผมนะครับ <laughs> ผมเดี๋ยวล่อเอาพูดละครับ ไกลๆผู้หมวดเกษียณ หรือมีโอกาสนะครับพี่น้องพร้อมกัน ถือว่ายังไงจะปล่อยหมดไหมครับ หรือว่าคัดไว้
ก็จะเอาไปสักห้าตัว คือว่าเอาไปรวมกับร้อยที่เราเราก็ต้องเตรียมก่อนแล้วเนี่ยตอนนี้มีโครงการที่จะซื้อเลือดร้อยเข้าแล้ว
ครับ อ๋อ ดูแถวไหนไว้ครับ
ก็จะเอาวัวศูนย์วัวลำพญากลางแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดประมูลอ่ะต้องรออีกสักพักเปิดประมูลตอนนี้เราก็จะสู้ราคาเพื่อเตรียม
อ๋อ ไปจองนู่นเลยครับ ของอาจารย์สำลิด
ของของอาจารย์สำริดก็ก็ดีเนาะ
ถูก
เออที่ดู
ถูกที่สุดแล้ว
เออ
ครับ แล้วเลือดก็
แต่มันจองนานนะดิดู
ตอนนี้สองปี
ดู
ตั้งแต่ผมเข้าไปตอนนั้นแกบอกไม่เยอะ พอลง YouTube ไปไม่เท่าไหร่ แกบอกสองปีครับบ่าวม็อบ
ไหนก็ติดตามดูอยู่
ก็
ของอาจารย์สำริด
พอดีเกษียณแล้วมั้งครับ ผมว่าวัวแกสวยแล้วก็เลือดดี
สวยสวย
พ่อแกก็มีแต่พ่อระดับแนวหน้าของโลก
เคยเคยไปซื้อพ่อแกมา
ครับ
เคยไปซื้อพ่อแกมารุ่นไอ้อะไรของ ตัวตัวดังๆของแกมีอยู่ตัว
ครับ
ไอ้ปลาสัก
อ๋อ ไอ้ป่าสัก
ลูกไอ้ปลาสักผมเคยไปซื้อมาตัว
ครับ
มาทำพ่อเนี่ย พอ ปลดไปแล้ว
ครับ วัวแกสวยมากเลยนะครับ แล้วแข็งแรงด้วย
อืม อืม
แกปล่อยทุ่งทั้งวันทั้งคืนเลยครับ แกบอก ต่างประเทศเขาก็เลี้ยงกันอย่างนี้แหละ มีบ้านเราที่มาเลี้ยงยืนโรง <laughs> แกบอก
อืม
แต่ทนครับ วัวเทาแปดหมื่นตัวเมียครับ หย่านม
ลำพญากลางเขาก็จะคัดขายแต่ไอ้พวก พวกที่ไม่เกรดไม่ถึงนะเนาะ
ก็ วัวที่ไม่ใช่วัวประกวดแกจะขายหมดเลย มันมีวัวประกวดอยู่
อืม
สามสี่แม่ นอกนั้นขายหมดเลยครับ
อืมแต่เราต้องไปจอง
ครับ จองไว้ ผมก็ว่าน่า น่าลุ้นนะครับ ถ้าวัวเลือดลูกผสมแพง ผมก็ว่าจะเล่นเลือดร้อย ก็จองแกไว้
เนาะ
เพราะว่าราคามันใกล้กัน
สักสามแม่ก่อน
ครับ สักสามแม่นะ
แล้วเราก็ไปจดทะเบียนจองทะเบียน
ใช่ครับคือ ครับ
สักสองปีนี่แหละเดี๋ยวเราก็ได้ลูกเลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วเราปานีตเอาเนี่ย ใส่แยกเพศอย่างเดียวเลย
อืม
ตัวเมียอย่างเดียวเลยครับ
อืม
เราไปซื้อลูกผสมมาเจ็ดแปดหมื่นหรือหกหมื่น อาจจะต่างกันสองหมื่น แต่ว่าระยะเวลามันสิบกว่าปีเลยนะครับ กว่าจะลูกผสมออกเป็นลูกร้อยเนี่ยครับ
อืม ใช่
แล้วสิบกว่าปีนี่เราตามเขาไม่ทันแล้วครับ
อืมน่าเล่นของอาจารย์สำริด
ครับ วัวสวยครับวัว
ก็ดูอยู่ผมดูอยู่
ต้องรีบลงทะเบียนไว้
แต่รู้
<laughs>
แต่แกบอกสามปีโอ้โห
เดี๋ยวก็มีครับ คนรอไม่ไหว ก็ต้องถอนออกแหละผมว่า
อืม
เพราะว่า บางคนก็มาตามกระแสอย่างเงี้ยครับ จองไว้ จองไว้
อืม
แต่ถูกที่สุดแล้ว ไปที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนถูกเท่าที่นี่แหละ
อืม
เพราะต้นทุนแกไม่สูง ไม่ใช่ว่าพันธุกรรมไม่ดีนะครับ
ใช่ พันธุกรรมแกดีแน่แกเลี้ยงมานานแล้ว
โอ้โห น่าจะ แกบอกแกทำเว็บแรกอะครับ เว็บวัวบราห์มันในประเทศไทยอะครับ
อืมเมื่อก่อนไอ้ปลาสักมันดังมากเลยนะ
ครับ ดัง
นั่นแหละผมก็เลยไปซื้อลูกมันมาตัว
พ่อแกนี่มิดหัวทุกตัวครับ สองตัวอยู่นั่นนะครับ ผมไปเจอแก ดีครับ แกดี แนะนำดีนะครับ
เป็นอาจารย์นะ
ครับ
<laughs> วิไอความรู้แน่นอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย สุดยอดครับ ของแท้เลยแหละครับ
อืมอย่างนั้นนะของแท้แน่
เดี๋ยวมีโอกาสลองไปเยี่ยมแกอีก ไปเอาความรู้ <laughs> เผื่อแกให้รัดคิว <laughs>
เออ ต้องไปจองแกไว้
หยอกหยอกนะครับพี่น้อง จองอย่างเดียวนะครับ บ่มีเส้นสายแล้วว่ะจองเข้าคิวอย่างเดียวนะครับ ถือว่าจับต้องได้นะครับ แล้วก็ สำหรับเกษตรกรนะพี่น้อง